สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนิ ชาแนล นะคะ ก็เป็นการขุดหลุมเสาเพื่อที่จะเตะตีนเสานะให้มัน เอียงมาด้านหน้า นะให้มันได้ระดับเนาะ
การถูกตีว่าตีอ่ะ ตีว่าน่ะตีรถ ไม้มันต่อตีนมันเลยงานมันพัดล้มหมด ท่านสุตี
โอ้เต็มนะ
แนบเลย
ได้เด้อคอยได้นะ แป๊บ ให้ได้เด้อ
โอ้โอ้โอ้
มันหักบ่
เสียงเพื่อดังแบบ
ขึ้นมาบ่
ขึ้นไปหั่นแหละ มึงเฮ็ด
ตีไว้ช่วย
ใส่ผิดเลยนะ
ใจไว้
อ๋อ
ตีตัวนั้นได้ยินเด้อพวก ไปแล้วทำไว้ที่ตัวเออเออไปไป
เด้อเบิ่งน้องมึง เป็นไป
นะ โยกแล้วนะคะใกล้จะได้ระดับแล้ว
พักเลย ตีไปได้ดอก
อ๋อปัดแล้วนะ
มา
โอ้โอ้โอ้
เนื้อแดง หวาน
ขึ้น
โอ้เด็กเนาะฮะ
ไปเลยหรอวะ
หวานเลยเนาะ
เออ
เป็ดมันน่ะนะ อันนี้โง่โตดมัน มันเตะ เตะกะโลดอันไก่กับอันเป็ดมันอยู่นับกันเตะกัน
ไอ้อาบล่ะ
โอ้บ่ได้ให้
ครับจึงไว้ละเดี๋ยวเขาจะยกให้นั่นน่ะมาไหน
ตายจะโต
มาจะเติมไม่บาท
ตายจะโต
คอยเด้อคอย
เอาไปได้เลยสองตัว
แหมคอยคอย
ได้นี่เนาะ
อุ้ยรุดนั่นไม่
เออ
ไม่หั่งกับตะปูบ่มักกันได้
<laughs>
ตีหลายดอก
แล้วเอาเชือกหัดไว้
ไม่ห่างเฮ็ดหลายเทื่อบ่ได้ได้ได้เพิ่นเลย
มันมีจูบฮอดตะปูเนาะ
หลายเทื่อแล้วเนาะ
เดี๋ยวนี้ก็ตี
ทำเพิ่ง
เฮ้ยนะ
ทำเพิ่งกับบ่ถึงเนาะ
อ้าวหมามาไงนี่นะ มาลงก่อน
มาก็จะ
ชื่อเลขมันน่านะ ที่มันน่านะ ที่มันฟ้าทั้งหมา
หลายเทื่อบ่ได้ไม่ห่างรุดพูดรถ โอ้ตีมาได้ นี่ไปที่ไปที่อะไร
อ่าค่ะก็ตีไม้ค้ำนะพี่น้อง
ทำมันได้
เพื่อที่จะไม่ให้มันเอียงเองเนาะ
ก้อนให้ตั้งมามันเที่ยงได้
หมูมาแล้วพุ่นละไปพี่เอางูพี่ก่อน
ทำไว้ ไปเลยเรื่อง
เอาไม้รุด
พอแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ตั้งข้างนี้นี่ป้านี่นะ
ไปแล้วบ่ หยุดไปอยู่แล้ว
คืออยู่
มันเที่ยงเลย ได้
เมียอบตได้ เอฟซีลุงพล
อืม
อบตเยอะอันนุ่มนะ
ไปไปไป
ล้างไปดี
ไม่ห้องเลยไหมเออ
นี่ล่ะ นี่มันไม่เคยเลย
พูดลงได้ พูดลงครับ
ยังไม่
ไล่ไปเรื่อยๆไง
ดูจอ
โยกดูโยกไปยังพูดดู
โยกเลย
แรงเข้า
ให้มันยึดตกนี่บ่
เออ
ไปได้มาเนาะ
ไม่ได้ไปเลย
โยกหอมดันพร้อมไหม เออเจ้า
อ้าวอันเพื่อนนี่ก็ได้เนาะ
มันมักซอย
อืมมาพานนี่
อ้าว ดีอีกแล้ว
โอ้ เจอ
เลยบ่
เจอประตูในการเลย
ได้แล้วพี่น้อง
เฮ้ยเอาชมดูแล้วนี่นะ
ผมเลยเหรอเป็นเหรอ
ต่ำต่ำต่ำไม่แน่ๆเลยมันเป๊ะนี่แหละตีไว้แล้ว
ของไม้ชูดามาอะไร
ตีหน้าพี่ไม่เต้นตีหน้าพี่ก้อนไม่เต้น ตีหน้ามาพี่ก้อน
ไหนคุณบอก
เออ พี่แล้ว น้ำโยก
เดี๋ยวก่อน
นี่นะคะ ก็ได้ระดับน้ำ ตามที่เราต้องการแล้ว
เขาในโอ้เลย
เรามาให้กำลังใจช่องช่างนิ ชาแนล ด้วยนะพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีค่ะ